ลำดับต่อไปจะแนะนำให้ผู้ติดตั้งได้รู้จักและเตรียมเครื่องมือและอุปกรณ์ ผู้ติดตั้งควรตรวจเช็คเครื่องมือและอุปกรณ์การติดตั้งเหล่านี้ให้ครบถ้วนและอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งาน ซึ่งเครื่องมือที่ใช้ในการติดตั้งเครื่องปรับอากาศมีดังนี้ ประแจทอร์ก ประแจเลื่อน ประแจหกเหลี่ยม ประแจปากตาย ประแจดัดท่อ สปริงดัดท่อ ไขควง คีมปากแหลม คีมตัด คีมปอกสายไฟ คีมช่าง เครื่องวัดระดับน้ำ ตลับเมตร ปากกา แคลมออนมิเตอร์ โครงเลื่อยและใบเลื่อย ค้อน ปั๊มทำสูญญากาศ แมนิโฟเกต ชุดบานและขยายท่อ คัตเตอร์ตัดท่อทองแดง คัตเตอร์ สว่านไฟฟ้า ยางรองแท่นเครื่อง พุกและสกรู ท่อน้ำทิ้ง รางครอบท่อ กาว เทปพันสายไฟ เทปพันท่อ สายไฟ ท่อทองแดง ฉนวนหุ้มท่อ